บายดีลูก สบายดีงามสบายดีสบายดีมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วเด้อกับช่องกินแซ่บกินนัวมื้อนี้มากับลูกสาวมื้อนี้มากับลูกสาวสองคนสิมากินตำข้าวปุ้น แล้วก็มีส้มผักนำหน่อยหนึ่งเนาะส้มผักส้มผักกาดผักบัวบ้านเฮาอันนี้เป็นป่นปลาโอ้แมงวันหลาย อันนี้เป็นแกงเขียดเนาะแกงเขียดทรายเฮาแกงมื้อเช้านี้เฮาก็กินแล้วเพราะว่ามันหลายครึ่งหม้อ อันนี้เป็นรอบสองแล้วแกงเขียดเขียดทรายอาหารบ้านเฮาแซ่บๆมันเด้อทุกคนเด้อกินข้าวนำกันหลาไปใส่ลูก โอเคโอเค อืมตำข้าวปุ้นตำเองพี่น้องตำใส่มะกอกแซ่บๆเด้อนี่เด้อตำสู่ทีมงานกินแต่ทีมงานยังเฮ็ดงานงานขาวพี่น้องมื้อนี้อยู่ห้านยางคือเก่ามื้อนี้อืมแซ่บพี่น้องแซ่บตำแล้วแล้วงานขาวได้กินคนเดียว กินกับลูกสาวสองคนถ้ากินถ่ายคันเบิดก็สิได้ตำให้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะมาลุยข้าวปุ้นก่อนผักกาดเฮาก็สิมีลืม มีกาดขาวเด้อนี่ โอ้ยอีหลายอย่าติงโตแม่หลายลูกผักกาดก็สิมีกาดขาว มีหน่อไม้ฝรั่งหน่ออวบๆพี่น้องเอ้ยหน่อบักงามๆเลยแล้วก็มีผักบงน้อยหนึ่งเยอะทั้งพื้นพุ่นนะผักบงเอาก็สิวางไว้ลุมข้าวก็อยากตำก็อยากพี่น้องซิมป่นปลาก่อนเสียงทางลมดังรบกวนจักหน่อยเด้อเพราะว่าเฮาอยู่อยู่ห้านมื้อนี้เนาะอ่ะกินข้าวนำกันอืมผักขมิกบ้านเฮากินกับป่นปลาแซ่บๆหลายกินยังลูกกินข้าวปุ้นบ่หลายกินข้าวปุ้นนะอืมกินปุ้นเนาะกินปุ้นโอเคกินปุ้นอ่ะบอไหนถั่วนี่
พูดน้ำ
กินปุ้นโอเคโอเคเดี๋ยวจูบปุ้นให้เด้อกินกับลูกสาวลูกสาวหลา
แม่แม่เห็นเด้อ
จูบนะลูกน้อยยันเพชรเนาะจูบเนาะแม่จูบให้เนาะ
อืม
อื มือมา ว้าว ลูกก็อยาก ลูกก็อยากตำข้าวปุ้นนำ ถ้าสิใส่อันน้ำปลาให้ก็บ่กินนะอยากกินเผ็ดนำแม่อืมอืมหน่อไม้ฝรั่งหวานเนาะอวบๆหวานๆอืมเราบ่ได้ตัดเส้นเนาะเส้นยาวขนาดอืมแซ่บๆคุยกันปลากก็แซ่บพี่น้องเอ้ยป่นปลาใส่บักเขือ <laughs> กินตัวอีกแล้วลูกกินข้าวนะลุงเนาะอืม
พูดแล้วกิน
กินปุ้นโอเคกินปุ้นไหมแม่แม่จูบให้โอเคอย่าติ้งตัวแม่หลายลูกหลายตาได้ลูกผู้เพิ่นเบิ่งหลายตาได้ว้าวเสร็จแล้วโอเคไปเอาน้ำกินกับลูกสาวก็สิวุ่นวายแหน่น้อยหนึ่งโดยอืมเอาจอกเอาจอกมาเทิงมาลูกบ่าวตำเพื่อทีมงานทีมงานเป็นยังเฮ็ดเวียกบ่แล้วเนาะสวดจานพี่น้องเอ้ย ข้าวก็อยาก ตำข้าวปุ้นก็อยาก
แม่
โดยอย่าทุนโต๊ะแม่ร้ายแม่ว่านะ
แม่เอาผ้าโกวา
หืม
แม่เอาผ้าคูฟู แม่เอาส้มมา
โอเค โอเค นี่ของแม่อยู่ทางนี้ลูก
ฮะ
ของแม่อยู่คือแล้ว
ทำไมไม่พูด
โดย สำนุกแก้ว ลูกสาวหลาหากะสองปีหกเดือนสำนุกแก้ว ยังเว้าบ่ฮู้ความปานใด อื้อ โอเค ว้าว เอ้า อยากไปก็ยังอยากเข้ากล้องอยู่ <laughs> ไปลูก นี่ หมักแห่หมักถั่วแห่กับพวกที่คายไปเนาะ เมนูต่อไป อื้ออื้อเห็นได้ลูกเบิ่งแม่จิ้มให้ ลูกก็อยากกิน แม่ก็อยากกิน กะสิวุสิวุ่นวุ่นวายหน่อยหนึ่ง อุ้ย แม่ลูกอ่อนกับแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ว่าจะกินแซ่บๆนะมันบ่แซ่บ บ่แซ่บน้ำลูกนี่แหละ เผ็ดบ่ลูก เผ็ดไปกินน้ำไป โอเค โอเค
แม่เผ็ดลูก
โดยแม่กับเพชรเอามาให้แม่กินแน่เด้อ โดย อืม
แม่แม่เผ็ดลูก
เผ็ด
แม่กินน้ำลูก
เด้อกินน้ำโอเค ตักน้ำให้แม่กินได้แล้ว ลูกสาวหลา เอาหลายๆเลยก็ลูก เอาหลายๆแน่ เลยเอาหลายๆเด้อ อันนี้สมผักกาด โดย สมผักกาดป่นกับผักบัวน้อยบ้านเฮา อืม อันนี้แกงเขียดทรายใส่ผักขี้สม แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ตรงเขียดเท่ากับเปลือยจนค้าคุ
แม่แกะเลยน้ำเลย
ลูกลูกพื้นโต๊ะ โอ้โอ้ ลูกรักก็ยังลิ้นน้ำแม่ แม่ก็ยังเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ลูกก็บ่ให้ความร่วมมือแม่เลย เอ้า <laughs> ตาโตหลายตักหลายตักน้ำมาให้แม่มาลูกบ่ ลูกสาวหลาปีกับเอ้ยสองปีกับหกเดือนพี่น้องสองปีครึ่ง ตักน้ำให้แม่กินได้แล้ว
แม่มดดู
โอ้กินลูก โอเคโอเค ว้าว ว้าวว้าว
แม่แม่เทน้ำมา
เฮ็ดบ่
อืม
โอเคกินข้าวบ่ลูกบ่กินข้าวบ่กินข้าวกับคนป่านนะลูกเนาะ
อืม
กินหยังค่ะ
ยา
บ่อยากกินหยังอีลูกสิกินหยัง
คุณน้ำมา
โอ้กินปุ้นโอเคโอเคกินปุ้น ลูกอยากปุ้น มักคือกันเลยมักกับแม่ มักคือกันกับแม่เลยพี่น้องเอ้ย แม่กับมักเป็น เมื่อคืนนี่ก็กินพันข้าวปุ้น
แม่ถูกน้ำมา
โดย เมื่อคืนนี่ก็กินกินพันข้าวปุ้นอยู่อันเพื่อนแม่คูณเมื่อเมื่อคืนนี่ เพิ่นเฮ็ดมัดแขนลูกชายสิไปหาเงินอยู่ต่างประเทศ
แม่
ไปห่อน้ำเพิ่นกับเบิดบ้ากะหลายแนวว่าของมัก
แม่
หือ ได้ลูก
อืมตัวนี้
หือใส่มือลูกบ่โอเค อืม สมพักพี่น้องเอ้ย แล้วตำสวดจานบากไง สาวผู้เดียวสาวอยู่ไว้กับบุบกได้เนาะ แน่ว่าตำเพื่อหลายคน ลมกับลมแห้งแท้ๆมาเลย <laughs> ขาวตาขาวตาลูก <laughs> เผ็ดนะ
จางจางกัน
มาแม่จูบก่อนแม่จูบก่อนนะ บ่ได้พี่น้องบ่ได้ ขอตัวไปเคลียร์กับลูกก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้องเว้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิพ่อว่าจำนี่พ้อกันคลิปหน้า ขอบใจหลายๆ ไปป้อนลูกก่อนพี่น้องลูกโอ้ยสอแหงหมดเลย